ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากปทุมธานีนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
เครื่องสะดุดมากเลยค่ะ แบบว่าจะดับหรือเปล่ายังไม่รู้
เป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณน่าจะแบบว่าช่วงหนักๆประมาณ3-4 วันแล้วค่ะ
ตอนนี้หลังจากแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับ
เครื่องนิ่งขึ้นแล้วค่ะ
มีสะดุดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะตอนนี้ขับเป็นไงบ้างเหยียบเป็นไงบ้าง
คือแรงดีขึ้นกว่าเดิม
ครับสวัสดีครับคันนี้เป็น Honda City นะครับจากเอื้อทรมิตซูบิชิ ปทุมธานีนะครับอาการเครื่องสั่นค่อนข้างหนักเลยคันนี้ โยกเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าแรงหนักหนักมากนะ ตุ๊บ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 ตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คระบบแก๊สกันนะว่ามันมีปัญหาที่อะไร การนี้น่าจะมีหัวฉีดเสียอยู่นะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูนะครับเป็นการล้างหัวฉีด แก๊สรถยนต์ CNG โรงงานของ Honda City นะครับคันนี้ก็จากปทุมธานีนะครับ ก็อาการสั่นค่อนข้างหนักนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หัวฉีดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะล้างหัวฉีดกันแล้วนะครับ ครับเริ่มล้างนะครับ โอเคเริ่มล้างแล้วครับก็ หัวฉีดมีรั่วไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ โอเคครับมีหยดหยดนิดๆนะครับหัวที่หนึ่ง โอเควันนี้มีหยดนิดนึงเดี๋ยวเราจะล้าง กัน เดี๋ยวดูที่อาการหยดจะหายหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะล้างกัน2รอบนะครับรอบละ150ครั้งเป็น300ครั้งด้วยระบบ flushing นะครับ ระบบ flushing ก็คือระบบที่เอาน้ำยาเข้าไปล้างในหัวฉีดเลยนะครับ ก็จะนำพาสิ่งสกปรกออกมาให้มากที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำที่2ต่อนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นการล้างน้ำที่2นะครับ น้ำ2ก็ใสสะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำที่1นะครับ น้ำที่1ก็ มีผงตะกอนนิดหน่อยนะครับก็ไม่ถือว่าสกปรกมากมายเท่าไหร่ ก็มีผงตะกอนนิดหน่อย โอเคเราไปกันการล้างน้ำที่2นะครับ น้ำที่2ก็เริ่มใสขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะล้างกันอีก2รอบนะครับสำหรับน้ำที่2รอบละ150ครั้งก็จะเป็น300ครั้งเช่นเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามา test คอยล์ของ Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากปทุมธานีนะฮะโอเคเริ่มนะครับ ครับไฟสูง 30,000 โวลต์ก็ทำงานได้นะครับ เรามา test ไฟรั่วนะครับ test รั่วของคอยล์กัน โอเคครับตัวที่หนึ่งมีรั่วนะครับ แต่ทั่วตัว รั่วนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราล้างหัวฉีดแล้วแก้ไขอาการเรียบร้อยตอนนี้เครื่องหายสะดุดแล้วเดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับหลังจากล้างหัวฉีด เสียงเครื่องก็เดินนิ่มแล้วนะนิ่งเลยเสียงเพาะเลย ดีขึ้นละ โอเคตอนนี้คันนี้ก็เปลี่ยนคอยไป2ตัวนะครับก็ยังเหลืออีก2ตัวเดี๋ยวลูกค้านัดไว้สิ้นเดือนมาเปลี่ยนใหม่ เครื่องก็ดีขึ้นมา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเทสรถกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็มาจากปทุมธานีนะครับ ก็มากับอาการเครื่องยนต์สะดุดนะครับตอนนี้ แก้ไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
เครื่องสะดุดมากเลยค่ะ แบบว่าจะดับหรือเปล่ายังไม่รู้
เป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณน่าจะแบบว่าช่วงหนักๆประมาณ3-4 วันแล้วค่ะ
ตอนนี้หลังจากแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับ
เครื่องนิ่งขึ้นแล้วค่ะ
มีสะดุดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะตอนนี้ขับเป็นไงบ้างเหยียบเป็นไงบ้าง
คือแรงดีขึ้นกว่าเดิม
<laughs> โอเคตอนนี้ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านไหมลูกค้า
ผ่านค่ะ
ก็แก้ไขระบบเรียบร้อย ก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากปทุมธานีนะครับมิตซูบิชิ อยู่แถวเอื้ออาทรมิตซูบิชินะครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าขอบคุณครับ